สวัสดีนะเจ้า เมื่อคืนฝนตกแฮงขนาดเจ้า ตอนนี้น้ำป่าไหลมาแล้วเจ้า แพงจะลงไปทุ่งนาแพงนะเจ้า อันนี้เป็นถนนเนอะ ก่อนเด้อ น้ำกำลังมานะเจ้า เดี๋ยวจะไปดูอันหมา พอดีอันมัดไว้อยู่ทุ่งนา ไปดูข้าวตวย อันนี้เป็นถนนนะเจ้า ตอนนี้อยู่บ้านหลวง ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะเจ้า น้ำป่านะเจ้า ตาไปได้ก่อละตา ตาไปได้อยู่แกก็ ตาห่วงหมาเจ้า จะไปดูหมา นี่ ตอนนี้ผู้ใหญ่ ตาจวน ตอนนี้ลึกก่อตา ตรงนี้ลึกก่อ จะลงไปทุ่งนานะเจ้า จะไปดูหมา ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะเจ้า โอ้ย น้ำเชี่ยวนะตา ตาจวนแล้วบ่ใส่รองเท้าบูทมา บ่ใส่บูทมา ตี๋นเปล่ากะ ดูน้ำเจ้า ตอนนี้เป็นตอนเช้านะเจ้า ประมาณ 6 นาฬิกานะเจ้า น้ำเชี่ยวขนาดเลยเจ้า ตรงนี้มันเป็นถนนนะเจ้า น้ำบ่ลึก ตอนนี้ประมาณนี้เจ้า แต่บ้านว่าน้ำกำลังมานะเจ้า ฝนตกหมดคืน ปีที่แล้วนี่นาแพงได้เสียหายหลาย ปีนี้เพิ่งถมที่ใหม่ มาดูว่ามันจะเป็นจะใดเด้อ ปลอดภัยหรือเปล่า ห้วย น้ำเต็มห้วยแล้วเจ้า นี่ ตรงนี้เป็นห้วย ฮะ ที่แพงรอดเจ้า ในนาเป็นจะใดเฮ้อ น้ำเต็มเนาะ <laughs> เนาะ มาให้ไปดีเนาะ แต่น้ำท่วมในนาหมดละ <laughs> พอแล้วมันท่วมห้างก็ ปีนี้ ใครมานะ มาแล้ว น้ำท่วมอีหลี โอ้ ท่วม ท่วมแต๊เลยเจ้า โอ้ ไปแล้ว พังแล้ว ใครมา เอ็มกะ เอ็มเหรอ เออ